ดูดิชิ้นใหญ่มากเห็นว่า จืดหรือเค็มขอชิมก่อนขอชิมโจ๊กข้าว นัวนัวกำลังดีไม่เค็มไปแล้วก็ไม่จืดไปซึ่งเอาจริงใส่พริกไทยน่าจะจบเลยนะเดี๋ยวก่อนใส่พริกไทยใส่นี้ไหมเขาไม่มีกรอบด้วย
ใส่ไหมแม่ใส่พริกไทยด้วยป่ะ
พึ่งบอกว่าใส่ให้หมดเลยค่ะพี่อย่าได้กลัวค่ะไม่กลัวค่ะ
ใส่พริกไทยก็เผ็ด
ไม่กลัวใครทั้งสิ้นค่ะ ใส่หมดเลยเหรอพึ่งมันเยอะไปเปล่า ไม่เยอะไปเหรออ้าวหมดแล้ว <laughs> หมดแล้วอ่ะฝากพึ่งหน่อยได้ไหมอ่ะงั้นคลุกเลยไหมใส่พริกไทยด้วยแล้วคลุกเลยนะ โหพริกไทยกระจายเดี๋ยวเดี๋ยวจาม เนี่ยมันก็จะมีหมูสามก้อนใช่ปะแต่ว่านี่อ๋อนี่ไงไข่ตอนแรกนึกว่าไข่จะแตกโพะเธอไข่ก็เป็นก้อนอยู่อารมณ์แบบออนเซ็น ชิมชิม พอใส่หมูกรอบแล้วอร่อยนะมันมีกลิ่นแบบทอดๆนิดๆอ่ะกลิ่นแบบของทอดๆนิดนึงอ่ะ อืมโจ๊กนัวมากเอาจริงๆนะถ้าเป็นคนไม่กินเค็มไม่กินจัดมากนะฉันว่าอร่อยแล้วมีหน้าคนเยอะแฟนคลับบอกว่าพี่เตี้ยมาแล้วหนูจะได้กินไหมต้องได้กินค่ะแต่ยืนรอนานหน่อย ลองหมูนะหักครึ่งก่อนเพราะมันร้อนเออ
ใช่ไหมแตงโม
อืมเออหมูอร่อยมากอารมณ์มีอารมณ์มีความคล้ายโจ๊กโจ๊กปิ้นอะหมูอารมณ์เหมือนคือโจ๊กปิ้นหมูอร่อยมากเพียงแต่ว่าฉันไม่ชอบกลิ่นไม่ไหม้เท่านั้นเองอะ
อ้าวยังไม่หมดปากเลยแม่
หมูอร่อยเลยอยากสั่งพิเศษหมูเลยเนี่ยอยากสั่งหมูมาเพิ่มเลยเนี่ยแต่ว่าร้านแรกอะแค่นี้ก่อนก็ได้ <laughs> อย่าเพิ่งวู่วามพุ่งบอก กินไข่แล้วเดี๋ยวเราไปร้านถัดไปวันนี้พยายามจะเก็บร้านเล็กๆน้อยๆให้ได้เยอะๆร้านละนิดร้านละหน่อยอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นรีบกินรีบไปอ่าโหตายแล้วไข่คือควันแบบขโมงมากเลยอะ ไข่เหมือนออนเซ็นเลยอ่ะมันเหลวลาวาข้างในแต่มันยังมีความแบบตึงตัวไม่แบบว่าอะไรนะไม่เหลวจนแบบน้ำน้ำอ่ะนึกออกว่าแต่หมูดีมากจริงๆหมูดีมากอ่ะกินแล้วนะ จากร้านโจ๊กมานิดเดียวเดินมาสักประมาณร้อยเมตรข้างหลังเราคือตลาดหัวรอเดี๋ยวเราจะไปหาอะไรกินกรุบกริบในตลาดสักสองร้านสามร้านไม่เกินนี้หรอกเพราะกินเกินกว่านี้ก็เดี๋ยวไปที่ต่อไม่ไหวอะไรเงี้ยเข้าไปเลยดีกว่าเพราะมีร้านในตำนานที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมาตลาดหัวรอต้องกินคืออะไรจ๊ะเต้าหู้ทอดซึ่งเขาบอกว่าดีมากเฉลยเลยปะ มาถึงละร้านเต้าหู้ทอดตลาดหัวรออันนี้คืออยู่ด้านในสุดเลยนะมีแต่คนบอกว่าถ้าเกิดมาตลาดหัวรอพัทยาต้องกินร้านนี้น้องๆหลายคนก็บอกพี่เกี้ยงอย่าลืมมานะอะไรอย่างเงี้ยเต้าหู้ทอดอ่ะเขาจะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็ทอดแบบอย่างนี้เลยอ่ะจนแบบพองๆอย่างเงี้ยแล้วก็มีเขาเรียกเลยนะเป็นถั่วดำทอดคือตือคาโคใช่ป่ะครับอ่าอันเนี้ยก็เป็นอาหารโบราณอะไรอย่างเงี้ยงั้นเดี๋ยวเอาเอาตัวตือคาโคครับสองชิ้นแล้วก็เอาเต้าหู้ทอดสามสิบบาทน้ำจิ้มขอเผ็ดๆนะครับ เดี๋ยวเราดูว่าน่ากินขนาดไหน คือร้านเต้าหู้ทอดเขาแนะนำว่าข้างๆกันอ่ะขนมจีนซาวน้ำอร่อยและก๋วยเตี๋ยวเนื้ออร่อยแค่มาตลาดนี้ตลาดเดียวฉันกินไปสี่ร้านแน่ๆเลยวันนี้เดี๋ยวเอาซาวน้ำครับชุดหนึ่งแต่ผมไม่ใส่ขิงได้เนาะอันนี้ชุดเท่าไหร่นะครับสามสิบห้าบาทเองแกเดี๋ยวสั่งซาวน้ำแล้วไปนั่งกินกับเต้าหู้ทอดนะแล้วเดี๋ยวกินเสร็จแล้วถ้าไหวเดี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต่อคงกินเยอะอยู่เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวรอดูเขาทำนะ นี่นี่ต้องใส่พริกขี้หนูน้ำปลานิดนึงนะมันถึงจะจบเอาตามมาอยู่เหรอ กินกินตามสูตรแม่ฉันไงเพราะว่าเขาบีบมะนาวแล้วแล้วถ้าเกิดคนชอบแบบจัดแบบเพราะมันจะออกแบบมันมันหวานหวานอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีเค็มเค็มกุ้งแห้งก็เลยแบบน้ำปลานิดนึงเพราะมันมีเปรี้ยวหวานแล้วไงแล้วก็ใส่พริกให้มันเผ็ดๆหน่อยอันเนี้ยแม่ฉันกินแบบนี้แหละฉันกินตามแม่นี่ให้ดูอีกทีนึงขนมจีนซาวน้ำนะจ๊ะ ปกติเขาใส่ขิงแต่ฉันไม่ชอบขิงไงโอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่โต๊ะเลย มาเรียบร้อยแล้วอุ้ยแล้วแบบขอเผ็ดๆก็ได้ดั่งใจพริกเต็มมากน้ำจิ้มข้นมากเธอ แล้วก็อันนี้คือเต้าหู้ทอดร้านป้าเต้าหู้ทอดเขาจะแบบหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วทอดจนฟูอย่างนี้เลยเธอส่วนซ้ายมือเขาเรียกว่าตือคาโคเป็นอาหารโบราณนะมันจะมีตอนนี้ที่ป้าเขาบอกเขาทำเขาทำเป็นไส้เผือกกับไส้ถั่วดำไส้ถั่วดำไส้ถั่วดำแล้ว
แม่ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มเดี๋ยวให้พันหนึ่ง
ที่ถามป้าว่าเขามีสองไส้เหรอป้าเขาบอกว่าไอ้สีขาวตัวเมียสีดำตัวผู้เราก็เลยบอกเฮ้ยสีดำนี่คือแบบว่า
เอ้ยเร็วยิ้มหน่อย ไม่ยิ้มเหรอ ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
มันทำไมต้องเป็นตัวผู้เขาบอกว่าสีขาวมันคือเผือกมันขาวๆเลยเป็นตัวเมียอ๋อภาษาจีนเขาเรียกว่าชีชีแปะแปะ
ยิ้มหน่อยเร็วถ่ายรูปเร็วหนึ่งสองสามยิ้ม
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวต้องลองชิมดูแล้วก็อีกอันหนึ่งที่เขาบอกว่าอร่อยก็เลยแบบอ่ะลองสักนิดนึงปกติซาวน้ำอ่ะคนคนรุ่นใหม่จะคุ้นชินน้อยอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นขนมจีนแบบแนวหวานๆจะใส่สับปะรดใส่กะทิใส่น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วกุ้งแห้งโอ้ยคือน้ำลายเอือกเลยเหมือนไม่ได้กินโจ๊กมาอีกแล้วอ่ะ ขอชิมชิ้นนึงก่อนชิมชิ้นนึงก่อนนี่ กรอบนอกนุ่มในน้ำจิ้มอร่อยเหมือนจะหวานนะแต่มีความอมเปรี้ยวอมหวานแล้วพอใส่พริกเยอะๆอร่อยว่ะพอสองชิ้นได้ไหมได้ สามชิ้นเลย นี่เต้าหู้ทอดสามชิ้น เฮ้ยแต่น้ำจิ้มอร่อยมากเต้าหู้ก็อร่อยกรอบผิวๆข้างในนุ่มๆ อืมดีมาที่ตือพาโคเอาเผือกก่อนนะเผือกต้องแบบชี้ๆแปะๆตัวเมียก่อน เผือกแน่นมากคลุกเผือกถ้าคนชอบกินเผือกแบบจริงจังเลยนะเผือกแน่นมากแล้วอร่อยอร่อยเลยมาที่ถั่วดำตัวเมียกินละต้องกินตัวผู้ตามสินะ อืมคนละ texture เผือกมีความหอมถั่วดำอ่ะมีความเคี้ยวหนึบๆแล้วมันรสถั่วข้างชัดรสถั่วแน่นมากอ่ะคือแป้งน้อยมากอ่ะมาที่เนี่ยคันหัวเลยอร่อย มาที่อะไรมาที่ขนมจีนซาวน้ำคลุกเลยนะ ชิมชิม อุ้ยเป่าทำไมวะมันไม่ร้อนว่ะ ฉันเคยชินอีกแล้ว ร้านเนี้ยไม่ได้หวานจัดแล้วก็เติมน้ำปลาลงไปนิดนึงนะมันคือแบบเค็มเปรี้ยวหวานอ่อนๆคืออันนี้อร่อยเลยแล้วหอมกุ้งแห้งวันหลังเขาสั่งสั่งเขาแบบพิเศษกุ้งแห้งได้ป่าวะฉันชอบมากเลยเวลาแบบกินอันนี้แล้วกุ้งแห้งเยอะๆแต่สามสิบห้าบาทเองเธอเนี่ย อันนี้ถือว่ารสชาติดีเลยเป็นซาวน้ำที่อร่อยอร่อยได้เลยงั้นขออนุญาตกินโซโล่แล้วไปกินมีร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อร้านอร่อยอยู่ข้างหลังเดี๋ยวเราจะข้ามไปกินเดินไปนิดเดียวเองเธอประมาณสิบเก้าร้านน้ำอยู่ข้างหลังฉันสิบห้าบาทถูกมากเสิร์ฟมาพร้อมกับชาร้อนอีกเธอขอชิมก่อนนะบอกข้าวหวานน้อย ชาหอมและหวานน้อยเพราะว่าบอกเขาแล้วว่าหวานน้อยไงงั้นขอตัวกินก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อข้างหลังเพราะเห็นคุณลุงกำลังลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นตู้ไม้เป็นคุณลุงต้องมีความขลังเพราะฉะนั้นมีความขลังแล้วอะไรจ๊ะก็ต้องกินสิจ๊ะขอกินที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ข้างหลังเลยนะ อ่ะเรามาถึงร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อเจ๊แจ๋วแม่แจ๋วอเนกแม่แจ๋วเนี่ยอยู่ท้ายตลาดเลยอยู่ข้างหลังร้านเต้าหู้เธอ
เก่าแก่มาก
ร้านเก่าแก่อาเจกบอกร้านเก่าแก่ผมเอาเป็นเกาเหลาครับธรรมดาที่นี่เริ่มที่สี่สิบพิเศษห้าสิบเอาเป็นเกาเหลาเนื้อเปื่อยกับลูกชิ้นสองอย่างครับเอาเอ็นตุ๋นด้วยมีไหมครับเอ็นตุ๋นเนื้อเปื่อยแล้วก็ลูกชิ้นสามอย่างนั่งกินที่ร้านพิเศษห้าสิบครับ เธอเขาเปิดมาหกสิบปีเมื่อกี้ถามเจลูกอาเจกบอกว่าร้านนี้เปิดกี่ปีแล้วเหรอครับเปิดตั้งแต่คุณแม่อายุสิบสามตอนนี้คุณแม่อายุเท่าไหร่ครับเจ็ดสิบสามแม่ก็จะเท่าแม่เขาแล้วอะไรอย่างนี้ก็คือหกสิบปีร้านนี้อะไรอย่างนี้แล้วห้าสิบบาทอ่ะพิเศษอ่ะไม่ได้น้อยเลยนะนี่เธอดูลูกชิ้นดู แล้วดูเอ็นดูเอ็น แล้วเขาบอกว่าที่เนี่ยมีน้ำพริกเผาจ้ะเธอเดี๋ยวขอชิมน้ำซุปก่อนจะได้รู้ต้องเติมอะไร อืมกลิ่นซีอิ๊วค่อนข้างชัดเจนแต่ไม่เค็มนัวนัวหวานอ่อนๆหวานอ่อนๆน้ำซุปแบบเชงๆซดได้เรื่อยๆด้วย หวานหวานเค็มๆอ่ะอร่อยดีอ่ะเดี๋ยวขอเติมพริกให้มันมีความเผ็ดแต่เขาบอกว่าพริกเผ็ดมากนะให้ระวังฉันใส่นิดนึงก่อนแล้วกัน ชิมซุปชิมซุปใส่พริกแล้วเป็นไงบ้างน้ำมันพริกเผา อืมอันนี้ก็มีความเปรี้ยวอยู่แล้วนะเอาจริงๆเติมอีนี่คืออีน้ำพริกเผาอ่ะคือจบเลยเพราะละน้ำพริกเผามีความเปรี้ยวด้วยแล้วก็คือพริกก็หอมด้วยคือเหมือนแบบครบรสอ่ะคือถ้าเติมนะไม่ต้องปรุงพริกป่นกับน้ำส้มเลยคือเหมือนเป็นสูตรที่เขาปรุงมาแล้วอ่ะขอชิมเนื้อชิมเนื้อ เนื้อเปื่อยหอมเลยติดใจจังเลยนะอีน้ำพริกเผาเขาว่าเป็นพริกปรุงรสอ่ะ ลูกชิ้นลูกชิ้น ลูกชิ้นกรอบมากอ่ะเนื้อเนื้อเหมือนไม่ผสมแป้งเลยอ่ะงั้นเป็นว่าร้านเนี้ยมากินได้เยอะอยู่ในตลาดหัวรอดูเหมือนตลาดเล็กๆดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ร้านอร่อยเยอะอยู่เธอแล้วร้านนี้คือเก่าแก่เนื้อดีแนะนำให้มาลองกินนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเนื้ออร่อยเลยน้ำซุปจะเชงๆหน่อยแต่เนื้ออวนมากลูกชิ้นเนื้อดีแล้วมากินได้เต้าหู้ทอดก็ดีขนมจีนซาวน้ำก็ดีก๋วยเตี๋ยวเนื้อก็ดีดีหลายอย่าง
เอาอีกไหมแตงโม
กินก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันร้านถัดไปนะจ๊ะนี่ เมื่อกี้ร้านเต้าหู้บอกว่ามีร้านไอติมอร่อยเดินในซอยข้างๆตลาดมานิดเดียวไอศครีมกะทิป้านาไอศครีมกะทิป้านาใช่ไหมครับ ร้านเปิดประมาณแปดโมงครึ่งเก้าโมงใช่ไหมครับขนมปังน่ากินอ่ะเอาเป็นขนมปังได้ขนมปังขายยังไงครับสามสิบห้าบาทเครื่องใส่ได้กี่อย่างครับ
สองอย่างค่ะ
สองอย่างใช่ไหมครับเอาเอาขนมปังครับแล้วก็เอาอะไรดีอ่ะข้าวเหนียวอีกแล้วขนมปังแล้วต่อด้วยข้าวเหนียวแล้วก็คือเอาเป็นเอาเป็นมันครับมัน